เรามาดูการปูที่นอนตู้นอนของพนักงานการรถไฟกันนะคะ เริ่มต้นจากตู้นอนชั้นล่างกันก่อนเลยนะคะ เก็บท้ายนะคะ หลังจากนั้นก็มาเก็บหัวนะคะ นี่ค่ะ นางกำลังเก็บหัวนะคะ นางปูที่นอนได้รวดเร็วมากค่ะเพื่อนๆ และหลังจากนั้นก็เก็บขอบด้านข้างทั้งสองนะคะ แล้วก็ดึงให้มันตึงค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แค่เนี้ยตึงแล้วว่า เออ หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นผ้าห่มนี่นะคะผ้าห่มสองผืนเอามาไว้ชั้นล่างก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปลอกหมอนค่ะ ใส่ปลอกหมอนของชั้นล่างเข้าไป ชั้นล่างเสร็จแล้วนะคะ ใส่ปลอกหมอนคือข้างล่างเสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นเป็นตู้นอนชั้นบนค่ะ นางก็จะเอาหมอนมาใส่ปลอกหมอนนี่นะคะ เห็นไหมคะ ใส่ปลอกหมอนแล้วค่ะ แล้วนางก็เอาหมอนที่ใส่ปลอกเมื่อกี้พักไว้ชั้นล่างก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาปูชั้นบนต่อค่ะ เริ่มต้นจากเก็บท้ายค่ะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นหัวหรือเป็นท้ายนะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาเก็บที่หัวเตียงค่ะ เห็นไหมคะ เก็บหัวเตียงเสร็จทีนี้ก็มาดึงด้านข้างให้มันตึงนะคะ ดูสิคะ นางปูรวดเร็วมากนี่จะเสร็จแล้วนะคะ เก็บให้มันตึงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นางก็เอาหมอนที่ใส่ปลอกแล้วเมื่อกี้ขึ้นมาไว้ชั้นบนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผ้าห่มพร้อมกับน้ำหนึ่งขวดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค number one จ้า
ตอนนี้นะคะ DiDi กำลังเดินทางไปกรุงเทพนะคะ โดยรถไฟสายอีสานวัฒนานะคะ แอร์ฉ่ำมากและสบาย นี่ นี่ก็คือเตียงข้างล่างนะคะ ราคาก็ประมาณเกือบพันนะคะ โอเคเลยอะเออ ครั้งแรกที่ได้นั่งสายอีสานวัฒนาค่ะนี่มีผ้าห่มนวมให้ด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งเกือบจะสองทุ่มนะคะ อ่ารถออกตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เขาก็มาปูตรงปูโต๊ะปูที่นอนให้เสร็จสรรพนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียว นี่แล้วก็มีผ้าห่มให้ คืนนี้จะนอนแบบว่าฉ่ำเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากจากการเก็บกระเป๋า เก็บกระเป๋าเหนื่อยมากแล้วกระเป๋าใบใหญ่สองใบอะเหมือนจะย้ายบ้าน แต่ก็คือไปทำงานที่กรุงเทพกลับไปทำงานที่เดิมนะคะ Golden Dome ค่ะ ก็จะถึงอ่ากรุงเทพอภิวัฒน์ประมาณตีสี่ห้าสิบอ่ะตีสักตีห้านะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ พอไปถึงปุ๊บนะคะ DiDi ก็ได้อ่าเช่าเปิดห้องอพาร์ตเมนต์ไว้แล้วเรียบร้อย ไปถึงปุ๊บเข้านอนได้เลย เข้าอพาร์ตเมนต์ได้เลย อืม นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอนอนฉ่ำๆก่อนคืนนี้นะคะ
ถึงแล้วนะคะ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสี่ห้าสิบนะคะ DiDi ถึงกรุงเทพด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะ สถานีต่อไปก็คือหอบกระเป๋าค่ะ <laughs> แล้วดูกระเป๋าสองใบ ใบใหญ่ๆ ขนไปไหนก่อน น้ำเนิ้มเอากลับหมดค่ะ
แต่อยากจะบอกว่า ฉันจะไปยังไงคนคนเดียวสองกระเป๋า ขึ้นรถไฟใต้ดิน <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ DiDi ถึง กรุงเทพอภิวัตรด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะ